พี่เคยไปเรียนภาษาที่ซิดนีย์ช่วงว่างไปทำงานที่ร้านขายสเต็กแฮมเบอร์เกอร์ ก็คิดว่าวันหนึงถ้ากลับมาเมืองไทยพี่ก็จะเออมาเปิดร้านเล็กๆขายสเต็กเบอร์เกอร์เพราะพี่มีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำอาหารตรงนี้ สวัสดีค่ะ ชื่อตังเมนะคะ จากร้านตังเมสเต็กเบอร์เกอร์ค่ะ สะสมประสบการณ์อยู่ ห้า ปี แต่ปีปีแรกอะไปเป็นผู้ช่วยเชฟ พอหลังจากประมาณปีนึงอะค่ะ เจ้านายเขาก็เห็นความสามารถเขาก็ผลักดันให้ไปยืนอยู่ในตำแหน่งเชฟ แล้วเราก็คิดว่าเออวันหนึ่งถ้าเรากลับมาเมืองไทยแล้วก็อยากเปิดร้านเล็กๆ เป็นร้านขายสเต็กเบอร์เกอร์ พอมาถึงไทยได้มีโอกาสเปิดร้านตังเมสเต็กเบอร์เกอร์ ตอนนี้ก็ แปด ปีแล้วค่ะ เมนูก็จะมีแซนด์วิช มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็สเต็ก แฮมเบอร์เกอร์เริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาท แล้วก็อยู่ที่ว่าเพิ่มท็อปปิ้งอะไรบ้าง เมนูสเต็กเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาท แซนด์วิชราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท ถ้าเป็นเบอร์เกอร์นะจะเป็นตัวชีสเบอร์เกอร์กับ Hawaiian Burger เราสามารถเลือกเนื้อได้นะ หมูไก่เนื้อ ก็ท็อปปิ้งก็จะมีชีส มีเบคอน มีสับปะรดย่าง แล้วก็มีพริกหวานย่าง ถ้าเป็นเมนูแนะนำก็จะเป็นเมนู signature ของร้านก็คือตังเมสเต็กเบอร์เกอร์นะคะ เป็นเบอร์เกอร์ที่ใช้เป็นสเต็กหมู เราหมักในสไตล์แบบออสเตรเลีย แล้วก็ซอสที่เราใช้จะเป็นสูตรจากออสเตรเลียเลย เป็นบาร์บีคิวซอส ในนั้นก็จะมีชีส มีเบคอน มีไข่ดาว แล้วก็สับปะรดย่าง สเต็กก็มีค่ะ สเต็กก็จะเป็นสเต็กหมูที่เสิร์ฟไปกับสลัด แล้วก็มีขนมปังกระเทียม แต่สเต็กเราก็ไม่ได้มีแค่สเต็กหมูธรรมดา ก็จะมีเป็น Hawaiian steak Eddie steak แล้วก็มี Hamburg steak ที่เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียเนื้อบดอะค่ะ อ๋อวัตถุดิบที่ใช้ก็อย่างเนื้อที่เลือกใช้ก็จะเป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย จะมีพวกไขมันต่ำ มีความชุ่มฉ่ำ แล้วก็กลิ่นหอม จะเน้นความสะอาด แล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอน วัตถุดิบที่เลือกใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องปรุงที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ พี่เอาประสบการณ์จากตรงนั้นมาปรับปรับปรุงให้ให้มีรสชาติที่เข้ากับคนไทย แต่ยังมีกลิ่นอายและความเป็นสไตล์ของออสซี่อยู่ ร้านตังเมสเต็กเบอร์เกอร์นะคะ อยู่ที่ล็อก ซี สิบเก้า โซน market ตลาด RNYARD ก็เปิดทุกวันค่ะ สี่โมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ สามารถติดตามร้านได้ที่เพจ Facebook ตังเมสเต็กเบอร์เกอร์นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด สาม แปด สาม ค่ะ